สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้จะเอาข้อกฎหมายเกี่ยวกับ PDPA ย่อมาจาก Personal Data Protection Act ข้อกฎหมายนี้คืออะไร มันคือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งพรบข้อมูลส่วนบุคคลเนี้ยออกมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง แต่ว่ามันมีการเลื่อนกำหนดบังคับใช้ออกมา และจะกำหนดบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกห้า ที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่า ตกลงไอ้พรบข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย มันจะกระทบกับประชาชนคนทั่วไปอย่างไรบ้าง จะได้ไม่ทำผิดกฎหมายกัน เนาะ หลักๆเลย พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มีความหมายตรงตัวตามภาษาไทย ใช่กฎหมายเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว มันก็คือมีมาเพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของทุกคน ประชาชนทุกคนจะได้รับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้ คำว่าข้อมูลส่วนบุคคลในที่นี้หมายความว่าอะไร ข้อมูลส่วนตัวเราอาจจะไม่ได้บอกชื่อ อาจจะเป็นแค่ที่อยู่ อาจจะเป็นแค่ฉายาหรืออะไรก็ตาม ข้อมูลส่วนบุคคลเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรา อาจจะเป็นรูปเรา อาจจะเป็นชื่อเรา อายุที่อยู่ แล้วมีอะไรอีก ชื่อพ่อชื่อแม่ เลขบัตรประชาชน เหล่านี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีพรบตัวนี้ การเก็บข้อมูลส่วนบุคคลสามารถเอาไปใช้ได้อย่างอิสระ อย่างที่บอกว่าผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการถ่ายรูป จะถ่ายพริตตี้ จะถ่ายแอร์โฮสเตส ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นหน้าที่ที่ต้อง เขาเรียกว่าไง ต้อง สำนึกต้องรู้ตัวอยู่แล้วว่า เป็นที่จับตามองของคนอื่น ย่อมเข้าใจได้ว่าต้องโดนถ่ายรูปได้ แต่พอมีพรบข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมาเนี่ย เราไม่สามารถเอาข้อมูลของคนอื่น ไปใช้ได้อย่างอิสระ ถึงแม้จะยอม เรายอมไม่ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหม สมมติ ธนาคารขอให้ทำแบบสอบถาม หรือว่าจะเป็น เป็นเด็กมหาลัยมาขอทำแบบสอบถามทำวิจัย ให้เรากรอกข้อมูลส่วนบุคคลลงไป เราก็สามารถจะให้ข้อมูลนั้น อนุญาตให้ใช้ข้อมูลนั้นได้ ก็เพียงเฉพาะการกระทำวิจัยนั้นๆ หรือการทำแบบสอบถามนั้นๆเท่านั้น ผู้ที่เก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลไม่สามารถเอาการที่เรายินยอมให้ข้อมูลส่วนบุคคลในชุดนี้ เช่นทำวิจัยทำแบบสอบถาม เอาไปใช้กับสิ่งอื่นได้อีก เพราะอะไร อย่างบริษัทมือถือ มันก็มีเบอร์ของเราชื่อของเราที่อยู่เรา และพอ ข้อมูลเหล่านี้มันรั่วไปหามิจฉาชีพ เบอร์เรามีชื่อเรามิจฉาชีพโทรมา สวัสดีค่ะ คุณพรรคเม่นบางผึ้งใช่ไหมคะ ที่อยู่นี้เนาะ เลขบัญชีนี้ คุณมีความผิดอย่างงู้นอย่างนี้ คุณ มีของจะมาส่งก็ว่าไปมิจฉาชีพ อันนี้คืออันตรายอันดับหนึ่งของเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลที่มันรั่วไหลไป แต่หลักๆพรบนี้ทำมาเพื่อคุ้มครองเรา คุ้มครองของ ผู้ให้ข้อมูลส่วนบุคคลนี้ โดยเรามีสิทธิ์จะ บอกเลิกการ อนุญาตให้ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นๆก็ได้ อาจจะขอให้ลบ ขอให้โอนย้าย ข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านั้น มันเป็นของเราเสมอ ถ้าเราอนุญาตไปก็อนุญาตให้ใช้ได้แค่งานเดียว ห้ามไปใช้อย่างอื่น ผลที่จะกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนคนทั่วไป อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้คำว่าสื่อ มันเป็นกันได้ทุกคน ทุกคนมีกล้อง ทุกคนมีวิดีโอ ทุกคนเป็นสื่อได้ ผมเนี่ยก็ตั้งกล้องตัวเดียว พูดคนเดียวก็เป็นสื่อแล้ว ในเมื่อทุกคนเป็นสื่อ การถ่ายรูป สำคัญตรงนี้ เวลาเราถ่ายรูป ถ่ายรูปจะไปถ่ายวิวอย่างเงี้ย อ่ะวันเมื่อเช้าผมไปปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะมา ก็ถ่ายรูปวิวมัน เกิดอะไรขึ้นเวลาถ่ายรูป มันก็ติดรูปคนอื่นมา อย่างเงี้ย อ่ะ อย่างเงี้ย รูปรูปนี้เป็นรูปที่ผมถ่ายมาเมื่อเช้า อย่างนี้ จะมีความผิดตามพรบข้อมูลส่วนบุคคลไหม ถ้าเกิดผมเอาไปใช้ เอาไปโพสต์ เอาไปแชร์ เอาไป เผยแพร่ การที่จะผิดพรบข้อมูลส่วนบุคคลนั้น ถ้าเราถ่ายรูปแล้วรูปนั้น มันเห็นหน้าชัดเจนจนสามารถระบุได้ว่าคือใคร มีความผิดตามพรบข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าเกิดเอาไปใช้โดยเขาไม่อนุญาต อย่างนี้ ในรูปนี้ น้องคนนี้เห็นหน้าค่อนข้างชัดเจน แต่ยังปิดแมสอยู่ อาจจะมองได้ว่าไม่ใช่ เพราะว่าปิดแมสอาจจะไม่รู้มองแค่นี้อาจจะไม่รู้จริง แต่ถ้าไม่ปิดแมสขึ้นมาเมื่อไหร่ เนี่ย ถึงเวลาวันหลังผมจะเอารูปไปใช้ผมก็ต้องเบลอ น้องออก มันกลายเป็นว่าการจะถ่ายรูปแต่ละทีมันต้องคอยหลบเลี่ยงหน้าคนอื่น กันหน้าคนอื่นมาติดรูป ถ้ามีติดก็ต้องเบลอ ถ่ายกลางเมืองหรือไงเบลอกันมันมือเลยแหละ อ่ะ นี่คือข้อที่หนึ่ง รูปเหมือนกัน อะไรที่ต่อจากรูปก็เป็นวิดีโอ เช่นเดียวกัน ถ่ายได้ แต่ติดหน้าคนอื่นจนจำได้จนรู้ว่าคือใคร ชัดอย่างเงี้ย เป็นเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลต้องไป ขอ เจ้าของก่อนว่า เออเนี่ย ฉันถ่ายวิดีโอติดขอใช้รูปรูปนี้นะ ถึงจะไม่มีปัญหา เรื่องที่แปลกกว่านั้น มันครอบคลุมไปยัน กล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดถ้าติดในที่สาธารณะ เช่นติดหน้าบ้านนอกบ้านนอกรั้วบ้าน ในรั้วบ้านไม่เป็นไร มันเป็นที่ส่วนบุคคลเรา แต่นอกรั้วบ้าน เมื่อกฎหมายนี้บังคับใช้ หนึ่ง มิถุนายน จะต้องแปะป้ายให้ชัดเจนว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิด ต้องระบุต้องแจ้งให้ทราบ เออเนี่ย มัน เป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีใหม่ ถ้าตั้งนอกบ้านต้องแจ้งให้ทราบกล้องวงจรปิด เอาเป็นว่า หลังจากนี้เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลจะมีปัญหากันเยอะมันเป็นปัญหากันมานานแล้วแหละพรบนี้ก็ออกตั้งแต่หกสองแล้วแต่ เลื่อนมาเลื่อนมาเพิ่งจะถึงเวลาบังคับใช้ ในวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านี่เอง เอาเป็นว่า หลังจากนี้ การจะถ่ายรูปการจะถ่ายวิดีโอ ก็ขอให้ ต้องขอความขออนุญาตคนที่เราถ่ายแล้วติดหน้าหน่อย อย่างที่ผมบอกมันผิดกฎหมายจริง แต่มันเป็นความผิดส่วนบุคคล ถ้าเกิดเขาไม่เอาเรื่องมันก็จบ โอเคนะ เพราะฉะนั้นขอดีๆ เขาให้ก็ให้ ไม่ให้ก็ไม่ต้องไปถ่ายเขา ไปถ่ายมุมอื่นที่อื่น มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่คือเรื่องที่จะกระทบกับคนทั่วไปโดยตรง เรื่องถ่ายรูป เรื่องถ่ายวิดีโอติดหน้าเขา เอารูปเราไปอัพขึ้น Facebook ขึ้น ไลน์ ลง Instagram ลงสื่อโซเชียลต่างๆ ก็ว่าไป มันก็จะขาดความสะดวกตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันหลังเนี่ยผมไปงานมอเตอร์โชว์ ผมจะถ่ายพริตตี้ ผมก็ต้องบอกน้องครับ พี่ขอถ่ายรูปสักรูปได้ไหม ก็แชะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีแอบไปถ่ายแล้วเอาไปใช้ น้องเดือดร้อน น้องไปแจ้งความ ผมก็จะซวย โดยเบื้องต้นแจ้งได้ตำรวจ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย พี ดี อะไรนะ พี ดี พี ดี เนี่ย ก็คือ พี ดี พี เอ Personal Data Protection Act ถ้าแปลภาษาไทยก็คือข้อมูลส่วนบุคคล Act นี่จะเป็นกฎหมาย เวลาข้อกฎหมายเขาจะเติมอย่างเงี้ย Act แต่มาบ้านเราก็เรียกเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มันก็เป็นประการชนิดแล ระวังเอาไว้ ผมเอามาเตือนเอามาสรุปให้ฟัง ในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่าน ถ้าเห็นว่าข้อมูลวันนี้มีประโยชน์มันดีมีสาระฟังสนุก ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไป จะขยันมาทำคลิปให้ทุกวัน สุดท้ายนี้มีคำถามอะไรลงคอมเมนต์ข้างใต้ ถ้ายังไงผมจะไล่ตอบให้ สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ